ขามป้อม กินส้มจักคำกันนะ ตัดอ้อยอยู่ข้างนี่ ข้างหลังบ้านนี่ล่ะ มันอยู่ใกล้ๆ ก็เลยย่างมากินส้มก่อน น้องเอ้ย <laughs> มะขามป้อมกับพริกเกลือคือเก่าล่ะ ต้องกินซุมื้อ เพราะว่ามันฮ้อนแดด บักทันก็มี นี่บักทันหรือบักพุทรา ตำใส่กับหำบักมี่แซ่บ ช่วงนี้ตัดอ้อยไปอ้อยมามันฮ้อนพี่น้อง มันก็ต้องเซาเมื่อย เซาเมื่อยก็เซาเมื่อยอยู่ข้างเฮือนเรานี่แหละ เพราะว่าตัดอ้อยอยู่หม่องแผงพลังงานแสงอาทิตย์นี่แหละ ฮ้อนพี่น้อง เฮ้ย ก็มากินส้ม ขามป้อม ขามป้อมกับพริกเกลือ อร่อย มะขามป้อมซื้อมาตั้งแต่งานเกษตรแฟร์หลายปีแล้วล่ะ มาปลูกไว้ หน่วยใหญ่ มาเสียเบิ่งหน่วยใหญ่มัน บ่ฝาดปานใด ส้ม บางต้นก็สิฝาดเด้ บางต้นก็บ่ฝาด บางต้นก็ส้ม มันแก่จัดแล้วเบิ่งเม็ดเพิ่น น้องเอ้ย นี่แหละแนวกินส้ม ยามฮ้อนแดดร้อนๆ ตัดอ้อย กินบ่ได้หลายดอก หน่วยสองหน่วยก็พอแล้ว เพราะมันบ่ฮ้อนแดด เพราะบ่วินแดด